ชมนกเขาค่ะคุณผู้ชม นกเขาเนี่ยค่ะ เดินเล่นสบายใจเลยค่ะ ไม่หนีด้วยค่ะคุณผู้ชม ปกติจะบินหนี ไม่ได้ให้ถ่ายทำคลิปง่ายๆแบบนี้ค่ะ เพลินค่ะ เพลินไปหน่อยค่ะ เพลินไปหน่อย เพลินไปหน่อย นกเขาค่ะคุณผู้ชม นกเขา อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่นะคุณผู้ชม วันนี้วันอาทิตย์ค่ะ เช้าวันอาทิตย์ที่ 14 ค่ะ เขายังไม่ไปค่ะคุณผู้ชม เขายังอยู่ ยังอยู่ก็ถ่ายทำคลิปไปเรื่อยๆ เพราะว่า นานๆจะได้มีโอกาสได้ถ่ายทำคลิป นกเขา เพราะว่าปกติเขาจะบินหนีค่ะ บินหนี ดูเขาก็มีความระแวงเล็กๆค่ะ แต่ว่าเพลินไปหน่อยเพราะว่าหลังจากฝนตก ก็มีตัวแมลงอะไรประมาณนี้ค่ะ ตัวแมลงให้จิกกิน ดูเขาเพลิดเพลินมากๆค่ะคุณผู้ชม ดูจะเพลิดเพลินมากไปหน่อย นกเขาค่ะ นกเขา ยังค่ะ ยังเพลิดเพลินอยู่ค่ะ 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 ไปเรื่อยๆค่ะคุณผู้ชม ไปเรื่อยๆ เดินหน้าไปเรื่อยๆ จะไปถึงต้น กล้วยหอมที่อมาภรณ์ปลูกไว้ใหม่กำลัง แตกยอดอ่อนๆนะคะ กล้วยหอมทอง คือกลางวันถ้าแดดแรงก็จะเอาร่ม กลางปิดไว้ กลัวว่ายอดเขาจะไหม้แดด เพราะว่าแดดแรงมากๆ ตอนนี้นกเขาเดินไปถึงต้นกล้วยหอมที่ปลูกใหม่แล้วค่ะ ดูเหมือนว่าจะรู้แล้วว่ามี มนุษย์แอบถ่ายทำคลิปอยู่ค่ะคุณผู้ชม จะพยายามถือกล้องให้นิ่งๆค่ะคุณผู้ชม ยังเพลิดเพลินอยู่ค่ะ จิกมุบมับมุบมับไม่รู้เขาจิก กินอะไรเนาะ เพลิดเพลินไปเลยค่ะ เริ่มจะไม่สะดวกแล้วค่ะคุณผู้ชม เนี่ยค่ะ ถ่ายทำคลิป ข้างๆบ้านนอกบ้านก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ จะมีเสียงรบกวนเยอะค่ะเช้าๆ ต้องรอจังหวะที่เขาแบบว่าเงียบๆ ไปทำงานกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเงียบๆ อ้าวไปไหนแล้ว อ๋อ ใบมะละกอบังอยู่ ใบมะละกอบังอยู่ มีความระแวงเล็กน้อยค่ะคุณผู้ชม มีความระแวงเล็กน้อย แต่ก็ยังเพลิดเพลินอยู่ค่ะ ยังเพลิดเพลินอยู่ ไปแวะ ยัง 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 น้ำค้างค่ะคุณผู้ชม น้ำค้างหยด ลงบนใบ มะละกอค่ะ เลิกลักแล้วค่ะคุณผู้ชม เลิกลักแล้วค่ะ เลิกลักแล้ว เลิกลักแล้ว โอเคค่ะคุณผู้ชม เพราะว่า ไม่สะดวก เสียง แทรกเข้ามาค่ะ เสียงแทรกเข้ามา เสียงเพื่อนบ้านแทรกเข้ามา เพราะว่าอยู่ในชุมชนก็อย่างเงี้ยแหละค่ะ